ครับสวัสดีครับเป็นแฟนพระเครื่องทุกท่าน และเพื่อนที่รับชมและติดตามกับในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ถ้าได้รับชมในช่อง YouTube นะ คลิปนี้ก็มีหลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะฮะรุ่นแรกปี 06 เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ มาให้เพื่อนได้ร่วมกันรับชมและศึกษา นะครับ แล้วก็นำมาโปรโมทให้กับเจ้าของพระนะครับอันนี้ก็เป็นของ FC ทางบ้านนะฮะ หลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับเพื่อนพระ 05 นะครับก็เกือบจะ70 ปีแล้ว นะ05เนี่ยก็เก่าได้ประมาณหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อผงปูน นะครับในมวลสารวัดปราสาทรุ่นนี้ นะครับมีทั้งพระที่แก่ปูนเปลือกหอยนะครับพระที่แก่ผงพุทธคุณนะฮะ ก็คือผสมสร้างเยอะนะครับมันก็สัดส่วนของเนื้อนี่จะไม่เท่ากันเป๊ะ นะครับสัดส่วนของเนื้อจะไม่เท่ากันเป๊ะนะ เราต้องเข้าใจนะครับพระเนี่ยถ้าเมื่อไหร่สร้างเยอะเนี่ยนะครับสัดส่วนของเนื้อจะไม่เหมือนและเท่ากันเป๊ะทุกองค์หรอกนะครับ
ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับเชิญชวนเพื่อนร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่อง ก็เพื่อสนับสนุนช่องทางการศึกษาพระสมเด็จนะครับด้วยแนวทางที่ถูกต้องนะครับ ขั้นตอนการสมัครนะครับก็ไม่ยากเพื่อนๆหลายๆท่านที่สมัคร กันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ เมื่อเพื่อนสมัครแล้วเนี่ยก็แอดไลน์มาบอกด้วยนะครับ ท่านจะนำส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับจะส่งพระมาทางช่องเราพิจารณานะครับผมก็ยินดี การสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกนะครับ50 บาทก็ได้150ก็ได้หรือ750ก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพื่อนนะครับ ผมไม่จำเป็นกะเกณฑ์ว่า จะมากจะน้อยนะครับเลือกเอาเลยเพื่อนๆที่ สมัครเข้ามานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ผมโปรโมทพระให้เนี่ยก็ถือว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับทางช่องของเรานะครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูปูนนะครับ60 กว่าปีนะ60 กว่าปี เราต้องมาดูที่ปูนนะครับและ การงอกของ น้ำมันนะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพไหม นะ ความเก่าเหล่านี้นะมีให้เราเห็นไหม องค์นี้แกล่งเนื้อแน่นนะครับแก่ปูนนะครับเป็นพระที่แก่ปูน นะ ท่านใดสนใจนะครับองค์นี้ก็ 20,000 นะครับ 20,000 บาทนะใครอยากจะได้ผ้าแท้ไปบูชา นะครับ 20,000 บาท เขาเปิดมา 20,000 นะเพื่อนดูนะฮะลักษณะของเนื้อ หนึ่งเห็นไหมเราเห็นแล้วความแห้งความเก่าความหนึบแน่น เรามาดูที่เนื้อปูนผิวปูนนะครับ ในพระเนี่ยผมจะไม่บอกตำหนินะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าพระเนี่ย นะครับ มันไม่มีตำหนิของดีของแท้นะครับเราต้องดูที่ความเก่าเท่านั้น นะดูที่ความเก่าเท่านั้น เห็นไหมดูชั้นเปลือกผิวของเนื้อปูน นะครับ60 กว่าปีเนี่ยปูนมันต้อง งอกขึ้นมาเป็นไข่แล้ว นะสันจมูกนะครับ เนี่ยเพื่อดูนะครับพระเนี่ยเวลาเราขยายด้วยเลนส์ด้วยกล้องมันขยายนี่นะครับ เวลาถ้าดูด้วยกล้อง 10x 20x เราจะเห็นว่าเนื้อปูนระดับระนาบเดียวกันหมด นะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรา มีกล้องกำลังขยายนะครับนะ100 เท่า200 เท่า เราจะเห็นว่านะฮะเปลือกผิวเนี่ยเขางอกเป็นผลึกปูนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปใช้กล้องอีกตัวนะ ให้เพื่อนได้ดูเต็มพิมพ์ก่อนนะครับ พระ60 กว่าปีนะก็ประมาณเนี้ย นะครับปูนเปลือกหอยเนี่ยมันไม่เก่าเทียบเท่ากับพระสมเด็จหรอกนะ เนี่ยดูพิมพ์ทรงไว้นะ พิมพ์ใหญ่นี่ก็มีหลายแม่พิมพ์นะครับเพื่อนมีหลายแม่พิมพ์วัดปราสาทเนี่ย นะครับสร้างเยอะพระนี่ก็สร้างเยอะนะครับ ก็ดูไม่ยากหรอกนะครับ60 กว่าปีนะพระเนี่ย เรา ผมเบื่อต้องหมุนเข้าหมุนออกเนี่ยนะกล้องเนี่ย เลนต้องเอามาครอบนะมันไม่มีแบบตัวเสียบนะรุ่นนี้ มันต้องหมุนเป็นเกลียว อ่อนแก่มวลสารไม่เท่ากันนะครับเบื้องเนื้อผ้าเนี่ยนะ แล้วมาดูใกล้ๆเราจะเห็นกายภาพอะไรบ้างนะครับ ที่สามารถพิจารณาได้เบื้องต้นนะ ดูคราบเหลืองๆนี่คือคราบอะไร คือคราบตังอิ้ว เห็นไหม เราเห็นลักษณะการงอกของน้ำมันละ ต่อมามาดูที่เปลือกผิวนะดูง่ายๆเลย เราเห็นลักษณะการงอกของผิวปูนเริ่มที่จะเกิดแล้ว เห็นไหม จากปูนเผานะครับจากปูนสุก ปูนเผาอ่ะเริ่มที่จะงอกเป็น ชั้นเปลือกผิวเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วนะงอกเป็นผิวปูนดิบแล้ว60 กว่าปีเริ่มมีวิวัฒนาการ ก็เหมือนกับกลุ่มพระบางขุนพรหมนั่นแหละปี09นะครับ นะ อันนี้ก็เหมือนกัน เพราะเนื้อก็เป็นเนื้อผงเห็นไหม เขาก็เริ่มที่จะมีนะครับแต่จะไม่งอก จัดขึ้นเป็นผลึกนะครับเหมือนกับพระสมเด็จที่มีอายุเก่ากว่าเนื้อปูนเปลือกหอยเหมือนกัน แต่เนี่ยนะเราจะเห็นแล้วเขาเริ่มมีวิวัฒนาการ เนี่ยตามดับขั้นและกาลเวลา เนี่ยดูดิครับ เห็นไหมสัดส่วนที่ปูนเนี่ยงอกแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูกายภาพเหล่านี้นะดูในพื้นที่ต่ำหน่อย ใต้หน้าตัก เพื่อดูลักษณะเนื้อปูนเห็นไหม ต่างกันนะครับ นะการงอกของสันเนี่ยนะครับของพื้นที่สูงเนี่ยมันจะงอกก่อนนะครับทางล่างเห็นไหมยังเป็นเนื้อปูนสุกขาวๆอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระเนี่ยนะ ถ้าเราเข้าใจมวลสารเนื้อเนี่ยนะครับและกายภาพเนี่ยเราจะรู้เลยว่าลำดับขั้นปูนเปลือกหอยมันไปยังไง นะครับ นะ อายุ50ปี60ปี70ปี นะครับพอเริ่มเข้า100ปี120เนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดขึ้นเยอะไปเรื่อยๆนะตามลำดับขั้นการพัฒนาการของปูนเปลือกหอย เห็นไหม เวลาเราดูเนี่ยนะครับที่เรามีกล้องกำลังขยายเนี่ยได้เปรียบนะครับนะ ได้เปรียบแต่ท่านต้องเข้าใจหลักกายภาพด้วยนะครับเข้าใจนะแนวทางในการรูปแบบในการศึกษาด้วย นะเพราะความเก่า มันดูจากตรงไหน นะดูการงอกของปูนดูน้ำมันเห็นไหมเราเห็นแล้วผสมตังยิ้วแน่ไอ้ส่วนมวลสารนะครับพระ แตกหักจาก บางขุนพรหมเนี่ยนะครับถ้าก็ตามละเอียดมันก็ไปผสมกับปูนนี่แหละนะครับ มันมองไม่เห็นทั้งหมดหรอกนะ เนี่ยแต่เราเห็นไหมผิวปูนเริ่มที่จะมีลำดับการงอกการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพ กลุ่มน้ำมันเห็นไหมก็งอกมาเคลือบผิวบ้างแล้ว นะครับ60กว่าปีเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่แล้วพระที่ผมทำ20ปีก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับนะ หลักกายภาพน้ำมันเนี่ยนะครับ เริ่มนับหนึ่งตั้งแต่กระบวนการสร้างวันแรกแหละ เข้าใจไหมฮะ เนี่ย เพราะฉะนั้นบางคนที่ใช้กล้องถ้าท่านไม่เข้าใจนะครับเบื่อนะท่านก็ <coughs> ไม่รู้ขยายดูอะไรนะครับไม่รู้เราจะดูยังไง ที่เป็น ที่จะแยกแท้เกได้นะครับ ท่านซื้อกล้องไปถ้าท่านไม่เข้าใจนะครับ นะความเก่าท่านไม่เข้าใจหลักการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเนี่ยนะครับว่าเราจะวิเคราะห์จากตรงไหนว่าถึงมันถึงจะรู้ว่าเก่า นะบางคนยังสับสนอยู่เมื่อก่อนผมก็สับสนนะครับ แต่เมื่อเราศึกษานะครับจากพระแท้นะครับมีของดีของแท้ นะ เราก็จะได้เห็นเลยว่า การเปลี่ยนแปลงของเนื้อปูนเป็นแบบนี้ดินเป็นแบบนี้อะไรบ้างนะครับที่มันจะเกิดขึ้นในแคลเซียมปูนเปลือกหอยเนี่ย นะ เนี่ยดูการงอกของผิวปูนเห็นไหม ตะกายง่ายเลยพระ60 กว่าปีเนี่ยนะครับ ท่านเพื่อนเคยได้ดูคลิปบางขุนพรหมเนี่ยนะครับเนี่ยมันก็จะมีลักษณะการงอกการเปลี่ยนแปลงของเปลือกผิวเหมือนกันเห็นไหมมันจะกลายเป็นผิวปูนดิบนะครับงอกไปเรื่อยๆ นะครับมันต้องมาดูที่พื้นที่สูงการงอกของสันบนเนี้ยก่อนนะครับเห็นไหม มันไม่ได้ขึ้นเป็นผลึกทั้งหมดนะ เนี่ยมันได้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหม นะครับ เพราะว่าเขาเป็นปูนเปลือกหอยเนี่ยเห็นไหม เขาเป็นปูน เปลือกหอยด้วยนะ เห็นไหมขึ้นอย่างเงี้ยปูนเปลือกหอยชัดเจนตามตำรานะครับที่เขาบันทึกเอาไว้อะนะวัดปราสาทมิยวาสเนี่ยสร้างจากปูนเปลือกหอยนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมเวลาเราเข้าเลนกล้องนะครับเนี่ยเราต้องเห็นปูนเปลือกหอยงอก นะครับในพระใหม่มันไม่เกิดไง นี่มัน62 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมีการงอกของปูนแล้ว นะถ้าไม่มีไม่เกิดเลยนะครับ มันก็ไม่ใช่แล้วนะครับเดือนนะ มันก็ไม่ใช่แล้วเนี่ยเห็นไหมผิวปูนเนื้อปูน เนี่ยพัฒนาการเยอะนะครับองค์เนี้ย ด้านหลังเนี่ยดูเลยครับเนี่ยขึ้นมาเป็นไขเป็นไขเลย เห็นไหมเนี่ย ทีแรกผม นึกว่าเป็น พระวังหน้าพระยุคสมเด็จโตนะครับ แต่พอเรามาพิจารณาดูเนื้อนะครับอันนี้มันเป็นวัดปราสาทปูนเปลือกหอยนะครับแต่พัฒนาการขึ้นดี นะ การงอกของผิวปูนด้านหลังเนี่ยนะนี่งอกขึ้นมาจัดมาก นะครับพัฒนาการไปไกล นะครับอย่างนี้เห็นได้ชัดเลย เหลืองๆนี่คือสีน้ำมันตังอิ้ว เห็นไหม เนี่ย ดูการงอกของเนื้อปูน นะครับ เนี่ยดูได้เป็นแคลไซต์เลยเห็นไหมเป็นลักษณะของแคลไซต์แล้ว นะในองค์นี้งอกจาก แต่ในขึ้นกลุ่มอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนนะมันไม่ได้ขึ้นเยอะเหมือนพระที่มีอายุการสร้างเก่ากว่า นะ150 ปี160 ปีเนี่ยนะครับมันจะไปไกลกว่า นะครับอันนี้พระแค่60 กว่าปี เนี่ยเราเห็นคราบน้ำมันเห็นไหม มวลสารที่ผสมลงไป62 ปีเขาก็ต้องแห้งระเหยขึ้นมาเคลือบผิวชั้นนอก เนี่ย เป็นระบบธรรมชาติของ พระที่สร้างจากปูนเปลือกหอยนะครับในวัดปราสาทก็เหมือนกัน เห็นไหมเนี่ยผิวปูน งอกเกิดการเปลี่ยนแปลง มีตะไบทองด้วยนะมีเม็ดแดงมีเม็ดดำมีชิ้นว่าน เนี่ยเศษตะไบทอง เห็นไหมเนี่ย โดยลักษณะมวลเนื้อนี่เปล่งประกายอย่างเงี้ยตะไบทองแน่นอน นะ ท่านใดสนใจนะครับ 20,000 บาทนะ 20,000 นะครับเจ้าของก็ เปิดไม่แพงนะฮะ หลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับพุทธคุณสูงเหมือนกัน นะครับใช้แทน2497ก็ได้ นะ พอมีมวลสารของสมเด็จพุทธจารย์โตสมเด็จบางพรมแตกหักผสมลงไปด้วย นะประวัติเขากล่าวไว้อย่างนั้นเขาสร้างผมก็เกิดไม่ทัน นะครับแต่สามารถพิจารณาแยกแยะได้ แบบไหนเก่าแบบไหนใหม่นะ เนี่ย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับ และเพื่อนที่เข้ามาติดตามใหม่ก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามรับชมในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ